อยู่ลานจอดนครพนมครับ พ้อรถ series 7 Hino คันหนึ่งงามงามเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งกัน รุ่นนี้ แก่หยังครับนี่
มัน
แก่มันบ่ไปลงลาวบ่
จากลาวมาบ้านเรา
จากลาว จากลาวไอ้ไปพุ่นบ่ไอ้บริคำไซเห็นบ่ โอ้เห็น พาด ไปลงไอ้โรงงานใดครับนี่
นครหลวง
นครปฐมพุ่นเหรอ
อย่า
ฝากติดตาม YouTube นะบอกว่า มาทำได้ร้านยางปั๊มหัวแชร์
บ่ทำกะสิจอดอยู่นี่ล่ะจอดอยู่ร้านยางนี่ล่ะก็เลยเห็นรถงามมาใส่ รถเพิ่น แล่น บริคำไซนครปฐมจักโลหรือเป็นพันโลตอนนี้
มีผู้ติดตาม
นครหลวงนครหลวง
นครหลวงอยุธยา รถเจ้าของเองบ่ครับ แม่นบ่
ฝากติด
โอ้ใส่จักตันนี่ล่ะมาเนี่ย
จำลง Official
กฎหมายลาวเขาให้กฎหมายลาวบ่40 49 600เด้เนาะ รุ่นนี้เนาะมันเป็นหัวนอกเลยนี่เนาะซีรีส์7แม่นบ่ครับตระกูล Hino series 700ว่าซั่น แต่ว่าบางทรงเขาสิเฮ็ดสีหัวใหม่บางทรงเพราะว่าประทับตา ซีรีส์7ออกบ่เห็นแหม รุ่นนี้ก็สิหลายเกียร์อยู่เด้นับเกียร์บ่ถ้วนหมดแล้วบัก10กว่าเกียร์พุ่นล่ะผมเบิ่ง แต่เกียร์ถอยยังมีโลไห้เนาะ แล้วเกียร์คล้ายๆบักหลงอีกแบบนึงอะนะเกียร์ดีดอยู่ในโตอีก ขึ้นเขาสิหายห่วงเลยนอกจากขึ้นปิดไล่สิฟรีอยู่รุ่นนี่ แถวห้วยโกนนั่นย่านแม่นอยู่ เพิ่นแล่นมันเส้นครับจากแขวงบุรีคำไซ มานครพนม แล้วก็ไปส่งแถวนครหลวงอยุธยาพุ่นล่ะ เพิ่งมาแล่นได้เที่ยวแรกบ่ทันรู้จักค่าเที่ยวว่าซั่นถามเพิ่นเบิ่ง รถหนักบ่เดี๋ยวนี้ บุรีคำไซบ่ เที่ยวเท่าไหร่ครับลูกพี่
ไม่รู้เลย
บ่รู้เลยแม่นบ่
เที่ยวแรก
เที่ยวแรกกันบ่นี่โอ้เที่ยวแรก แต่ว่าก็เห็นรถบ้าน เฒ่าแก่นำบ้านหลายคันอยู่ครับหลายคนอยู่ เพิ่นมาแล่นมันเส้นอยู่ฝั่งทางฝั่งลาวนี่ ค่าขนส่งก็คือสิพอได้อยู่ดอกเพิ่นมาจอดซ่อมอยู่ร้านปะยางซั่นว่าเลยได้คุย พอดีอยู่ร้านยางพอดีเพิ่นบริการ ปะยางพร้อม
กี่ชั่วโมงวันนี้ ปะยางก็ปะเบรกก็ทำ
เบรกก็ทำว่าซั่น
จระบีก็อัด
อัดจระบีถังน้ำมันก็ปะ
ถังน้ำมันก็ปะ
เอาทุกอย่าง
เอากาวปะเอา
เอาขาวปะเอา ปะแบบปะเย็นได้ปะยางเพิ่น
ปะเย็น
ปะเย็นอยู่ดีพร้อม ใส่บริการตอนนี้
บริการทั้งวันทั้งคืน
แต่ว่าค่าเช่าอยากแพงหน่อยหนึง
ค่าเช่าแพงหน่อยขอสัก 15,000ได้ไหม
ค่าเช่า 20,000 ว่าซั่นว่า ร้านเพิ่นติดกันกับลานจอดปั๊มเครดิตครับ ปั๊ม ปตท. เบิ่งดูเพิ่นถมให้ นี่ก็เป็นคู่ขาอีกสองคันครับ กำลังสิเดินทางไปหินเหิบนำกัน คลิปต่อไปอาจจะได้พ้อกันอยู่เวียงจันทน์ครับ หินเหิบคือเก่าพุ้นล่ะ โรงปูนหงซื่อ ตอนนี้อยู่นครพนมอยู่ เนื้อที่เป็น 10 กว่าไร่ครับ เจ้าของปั๊มเครดิตเพิ่นถมให้บริษัทหมู่ผมจอด ลงทุนเป็นล้านครับ จอดได้อย่างเอกเขนกเลยพุ้นน่ะ เห็นบ่ ลานจอดกว้างๆ ครับ รถลูกค้าทั้งหลายที่เป็นรถบรรทุกสามารถมาจอดข้างหลังได้เด้อครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ โดยหม่างรักหมู่